มีซอนลาซอนลา เรโดลาซอนลา โดเรมีเรมี ลาซอนมีเรมี สามอีก มีซอนลาซอนลา เรโดลาซอนลา ไปซอน ซอนมีลาซอนมี โดเรซอนเรมี ซอนมี ลาซอนมี โดเรซอนเรมี มีเรโด ลาซอนลา ขึ้นเสียงสูง มีเร โด ลาซอนลา